สวัสดีค่ะ วันนี้ดามาหาเก็บเห็ดค่ะ มาลุ้นกันค่ะว่าจะมีเห็ดไหมคะ จ้า เห็ดดอกแรกของป่าค่ะทุกคน เห็ดเหลือง เราไปลุ้นกันต่อค่ะ ป่าสวยมากจ้ะทุกคน แต่เห็ดยังไม่ออกเลย ได้เห็ดแค่ดอกเดียวเอง อันนี้เห็ด น่าจะเป็นเห็ดนางแหล่ค่ะทุกคน ผัก แต่มันแก่แล้วจ้ะ แก่แล้วกินเอาไม่ได้จ้ะ
Ah, this young.
อัน อันนี้เห็ดผึ้งอะไรเนี่ย นี่
Täubling.
พึ่งลิง สี สี สีเขียวเหรอ
Ah.
เขากินได้ไหม
I not eat.
เออ วีโนอีท อ่า สีเห็ดเนี้ย กินได้แต่ แต่ไม่เอาค่ะทุกคน นี่ นี่ อันนี้ก็ไม่ได้เอาค่ะ นี่เห็ดผึ้งค่ะ แต่แก่แล้วค่ะ นู่นเห็ดอะไรนู่น นี่ เห็ดอะไรเอ่ย เอ๋อเห็ด like this
Samtfußröhrle, Samtfuß Camping.
อ๋อเห็ดเห็ดนี้กินไม่ได้นะคะ ไม่เอาค่ะ แต่บางคนเขาก็กินค่ะทุกคน เห็ดอะไรเอ่ย เห็ดเหลือง
Pfifferling.
เห็ดอ่า มันปู
นี่
โอเค เราไปดู น่าจะเกิดป่านี้เนาะ
Only one, but you have to look here around.
ใช่ใช่โอเคค่ะ เราไปลุ้นกันต่อค่ะ นี่เห็ดอะไรเอ่ยซัมบินยองนะ ใช่ไหม อันอันนี้เอ่อเอ่อ like this can eat ไหม กินได้ไหม นี่
I not see it.
เดี๋ยวไปให้แฟนดู
First we can put out later.
ใช่ อันนี้เห็ดอะไร กุ้ยกล้าเอาจ้ะ นี่เห็ดอะไรคะ ใหญ่มาก เดี๋ยวไปถามแฟนว่ากินได้หรือเปล่าค่ะทุกคน ไม่รู้เป็นเห็ดอะไร ไปลุ้นกันต่อจ้า นี่ เห็ด เห็ดเหลืองค่ะ แต่ไม่รู้ว่าชื่อเห็ดอะไร เห็ดอะไรเอ่ย โอ้ เห็ดนาแหละจ้า ให้แฟนดูว่ากินได้ไหม ไม่รู้เห็ดอะไรค่ะ เอาไปให้แฟนดูค่ะทุกคน นี่เหมือนกัน ไม่รู้ว่ากินได้ไหม นี่ เห็ดนาแหละ นี่ทุกคน เห็ดอะไรไม่รู้นี่เยอะมากนี่
Samtfußkrempling.
ซัมพูสแคมปีนะอุ้ย
Samtfußkrempling.
ดอกใหญ่ๆมากเลยนี่ โอ้สุดยอดเลย โอ้
Some people eat, but the most people not eat.
กินได้แต่กินบางคนก็กินบางคนเขาก็ ไม่กิน
Mm, have uh, some people get problem in the stomach, huh?
อืม
With this.
สวยมากเลย
Mm, look nice, but not really for eat.
อืม
Only this.
มีแต่เห็ดนี้ค่ะ กินไม่ได้ บางคนเขาก็กินนะบางคนก็ไม่กิน เห็ดเนี้ย นี่ สรุปก็คือหาเห็ดไม่ได้เห็ดจ้า ได้ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์ปนัดดาด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ปนัดดาด้วยค่ะ ขอทุกคนมีแต่ความสุขร่ำรวยนะคะ สรุปก็คือไม่ได้เห็ด ได้แค่นี้เองป่าสวยมาก แต่เห็ดไม่มี เห็ดไม่ออก